เราจะดูว่ามันแฮกยากไหมแล้วมันปลอดภัยจริงไหมโดยการที่เราเตรียมการทดสอบไว้เพียบเลยครับ พี่นี่ได้ข่าวว่าพี่เป็นช่างที่แบบมือฉมังด้านการ build in furniture custom ขึ้นมาเลย
ใช่ครับ
ตอนเราไขอ่ะนี่มันต้องเข้าไปไม่ใช่เหรอแต่ทำไมกด <laughs> แล้ว
แล้วมันเข้ามาไม่สุดด้วยนะ
ไขแล้วมันออกมาจนงงไฟกระพริบกระพริบว่าเอ้ยอะไรอะไรยังไง
<laughs> ผมก็งง ผมก็งงนะ
จริงๆข้างในเราผูกเชือกไว้เลย
ชี้ใจแม่งเลย
อุ้ยโห ดูนะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้นะเฮ้ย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 
หลังจากที่เราทำโกงไหมครับมานี่เราทำกันมาตั้งแต่โควิดนะรายการเนี้ย
จะครบ100แล้วด้วยจริงๆอืม
ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมานะครับโกงไหมครับเราทำเกี่ยวกับความปลอดภัยของคนเนาะเราอยากให้คนปลอดภัยไม่โดนโกงเงินไม่โดน
อืม อือหือ
เสียทรัพย์สิน
อืม
แต่ความปลอดภัยมันยังมีอย่างอื่นอีกนะครับก็คือ
อืม
ในเรื่องของบ้าน สิ่งสำคัญที่สุดในบ้านเนี่ยเวลาแบบดูแลบ้านไม่ให้ทรัพย์สินหายไปไหนคืออะไร
อืมอืม กุญแจประตู
ครับ
ก็ประตูหน้าต่าง
อันนี้คือสำคัญเลยเนาะ
สำคัญเลย
ซึ่งผมเห็นหลังๆอะ หลายๆคนชอบไป ใน Shopee ใน Lazada อะไรเงี้ย
อา
ราคาถูกคนก็ชอบ่ไปซื้อกันแบบ
ยึดติดของถูก
ไอ้ digital door lock ที่แบบสะดวกสะดวกแล้วมันคิดว่ามันจะปลอดภัย
อ่า
นี่อันนี้765 บาทครับ
อืม
เราจะมาดูกันว่า เราจะฝาก ทรัพย์สินในบ้านเราไว้กับกุญแจ digital lock ในราคา765 บาทได้ไหม
Digital doorlock
มาดูกันเลยดีกว่า
เฮ้ยกล่องดูดี
อุ้ย
นี่ทิ้งเลยก็ได้
กรุณาถ่ายวิดีโอขณะเปิดกล่องพัสดุเพื่อเป็นหลักฐานเคลมสินค้าเฮ้ยเราถ่ายอยู่ปะเนี่ย
ถ่ายอยู่
โอ้โหก็ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่าย
โอ้โห
โอ้โห ลายนิ้วมือครับ password
อืม
แอปได้
อืม
เปิดปกติได้
อืม
ใช้รหัสแบบลากได้ Visual Password นะครับ
อืม มีคีย์ธรรมดาด้วย
เฮ้ย
โอเคครับตอนนี้ เราใช้แอปพลิเคชันได้แล้วปลดล็อกได้เลย
อืม
แล้วก็เชื่อมได้จริงๆนะ
อือฮึ
เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันดีกว่าว่า พวกเรา3คนเนี่ยในฐานะผู้บริโภคนะจะติดตั้งเองได้จริงไหม
จัดไป
ลองไปดูดีกว่า โอเคครับหลังจากที่เราไปลองติดตั้งที่ออฟฟิศดูนะมันไม่ได้เลยเพราะว่าที่สตูเรามันเป็น
ใช่
ประตูกลอนของยี่ห้อแบบดีๆเลยซึ่งเป็นบล็อกใหญ่มากก็เปลี่ยนไม่ได้
ใช่ อ่า
เราก็เลยมาที่บริษัทชูโขนะครับเป็นบริษัทอันดับหนึ่งด้านการเฟอร์นิเจอร์
อ่า
custom นะครับเนื่องจากว่าพี่บอลนะเป็นรุ่นพี่ผม เป็นเจ้าของบริษัทนี้นะครับก็เลยติดต่อมาว่าพี่ช่วยผมหน่อยดิเขาเลยบอกว่าเดี๋ยวจัดการให้เลยตอนนี้ก็อยู่กับช่างนะครับ
แต่คือ อืม
ช่างชื่
ช่างชื่อดำครับ
อ่า
อดำเอ้า พี่
เรียบร้อย
พี่ชื่อดำเหมือนผมเลยเหรอ พี่นี่ได้ข่าวว่าพี่เป็นช่างที่แบบ มือฉมังด้านการ build in furniture custom ขึ้นมาเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าเราดูผลงานของพี่ดำนะครับผลงานระดับประเทศหลายงานมากเดี๋ยวเอารูปไปขึ้นให้ อย่างเช่นถ้าให้เห็นภาพนะอย่างคลิปที่เรา รถถังที่เราจะสั่งจากจีนนะ ถ้าจะสร้างเป็นรถถังเลยพี่ดำก็ทำได้ใช่ไหม
แบบมาได้หมดครับ
แบบนั้นพี่แจ้งหมดทุกอย่างบนโลกใบนี้
ถ้าใครอยากดู
ก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวจะให้พี่ดำมาสร้างรถถังให้นะคลิปหน้า
ดำก็บอกไปดิ2 แสน
ให้ค่าจ้างเป็นอะไรนะดาว
เอากลมหนึ่งเลยก็ได้
กลมเลยอ่ะ
<laughs> ถ้ากลมหนึ่งนี่พี่กินหมดไหมวันหนึ่ง
หมด
เอ้ย
อุ้ยสั่นแล้วนะอย่าพูดเยอะสั่นแล้ว
หมด หมดด้วย
ผมว่าให้มันแรง
ลองเสียบไฟแล้วเป็นไง ไขปุ๊บออก หมุนปุ๊บออกแต่ว่าพอคลายปุ๊บเข้า
เอ๊ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยหรือมันมีแบบสปริงอะไรอย่างงี้ป่ะ
สรุปตอนนี้นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลองดูกล้องนะเราเสียบเข้าไปนะครับก็คือกระพริบอย่างนี้เลยกระพริบกระพริบกระพริบแบบ
คืออย่างแรกก่อนนะคือระบบรวนละ
กดอะไรไม่ได้
กดอะไรไม่ได้เลย แล้วก็
แล้วอย่างที่สองนะครับต่อให้ระบบไม่รวนนะมันแปลกๆไหมปกติ ตอนเราไขอ่ะนี่มันต้องเข้าไปไม่ใช่หรอ แต่ทำไมกด <laughs> อะไร
แล้วมันเข้ามาไม่สุดด้วยนะ
ไขแล้วมันออกมา
คือผมต้องบอกว่าเราไม่ได้แบบติดแบบ user นะเรามีช่าง
ช่างดำคิดว่าเป็นเพราะอะไรครับทำไมมันเป็นอย่างนี้ครับ
ตรงนี้
ไม่ทราบ
อ้าว
ผมก็ไม่รู้เลยตอนนี้ ผมก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันว่ามันเป็นอะไร
ช่างกุญแจมือเราจะตอบให้ก็ได้
ถ้าเราจะล็อกบ้านอ่ะ
ยังไง
ปิดปุ๊บเราต้องค้างไว้อย่างนี้แล้วหาเชือกมารัดตรงนี้ถือไว้
อ๋อ <laughs> อ๋อ
เป็นระบบแมนนวล
อ๋อ และไอไฟข้างนอกนี้เราโชว์เพื่ออะไรปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้
เป็นไฟส่องสว่าง
อ๋อ
กันครับกันโจรเข้ามามันกระพริบกระพริบกระพริบ
คือโจรจะได้รู้ว่าเอ้ยมันมีคนอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันทำให้โจรงงไฟกระพริบกระพริบว่าเอ้ยอะไรอะไรยังไงสรุปอันนี้คือเราให้ช่างดำติดตั้งเต็มที่เลยนะครับคือติดตั้งเข้าไปแล้วแต่ใช้ไม่ได้
ผมก็งง อืม อืม ใช้ไม่ได้
อันนี้ก็รหัสมีปัญหา
อือฮึ
รวนเลยเห็นไหมกระพริบกระพริบส่วนฝั่งนี้ก็ มัน reverse อะโลกของการ reverse อะคือไขแทนที่จะเข้าไปไขแล้วออกมา หลังจากที่วันนั้นเราไปกันมาใช่ไหมคือ
ใช่
digital doorlock มันใช้ไม่ได้นะครับก็คือทำอะไรเท่าไหร่ก็คือเครื่องมัน hang นั่นแหละ
ซึ่งเอาจริงอ่ะผมก็แอบ fail เหมือนกันนะเพราะว่าถ้าสมมติว่ามันใช้ได้วันนี้แต่พรุ่งนี้อ่ะมัน hang แบบนั้นอ่ะผมเข้าห้องไม่ได้เลยนะอืม
ใช่ ผมก็เลยติดต่อทางร้านในแอป Shopee ไปนะครับว่าต้องการคืนสินค้า เขาก็เลยบอกว่าให้ส่งภาพวิดีโอมาให้ทางร้านได้เลยแล้วเขาถามว่าสินค้ามีปัญหาตรงไหน แล้วก็ทักมาอีกว่าถ้าพอใจสำหรับสินค้าต้องรีวิวให้หน่อยอะไรงงมากเลยนะ ผมก็ตอบกลับไปว่ามันใช้งานไม่ได้ครับทีนี้สุดท้ายคนมาตอบว่า รบกวนลูกค้า add ไลน์เข้ามาขอวิดีโอประกอบนะ ซึ่งผมส่งไปแล้วตอนแรกนะอ่ะโอเคส่งให้อีกก็ได้ในไลน์
ปึ๊บ
อาจจะเป็นคนละทีมไงผมก็ add ไลน์ไปนะครับผมบอกว่าใช้งานไม่ได้เลยครับกระพริบตลอด ขอเลขคำสั่งซื้อผมก็ส่งไปให้คือแบบเราสั่งมานานแล้วเราเพิ่งติดตั้งนะเพราะว่ารอคิวถ่ายคลิปไง ติดตั้งแล้วก็พริบแบบนี้เลยเขาตอบว่า เช่นนั้นให้ติดต่อกับทางแอดมินร้านค้าสำหรับเคลมใหม่ติดต่อทางไหนครับ
จะรันค่ะ <laughs> ได้กลับไปที่เดิม
คือจะให้ผมมาในไลน์ทำไมวะ ผมก็โอเค คือใจเย็นแล้วนะใจเย็นแล้ว ผมก็เลยกลับมาที่
แชทร้านค้าอีกครั้ง
แชทใน Shopee ทีนึง นี่ครับ เขาตอบว่าอะไร
เอ้า ส่งวิดีโออีกแล้วเอ้า
ลูกค้าคือส่งรูปภาพหรือวิดีโอให้ทางร้านได้หรือไม่3 รอบแล้วอะที่ให้ผมส่งภาพกับวิดีโออะ ทั้งไลน์กับ Shopee เนี่ย
อันนี้คือใจยังเย็นอยู่วะ
กลับมาใน Shopee เหมือนเดิมแล้วกดคืนในระบบนะ ผมก็บอกว่ากดไม่ได้แล้วในระบบอะ แล้วสุดท้ายบอกว่าสินค้าหมดประกันแล้วนะคะ
อ่ะ
2 รอบเลยนะบอกผม2 รอบแล้ว
แปลว่าคุณต้องติดตั้งในระยะเวลาประกันเว้ย
ผมก็เลยสั่งอีกตัวหนึ่งมา
แต่จากร้านเดิม
คือเข้าไปดูในร้านเดิมอะตัวเดิมเนี่ย
อืม
รุ่นเดิมเลยอะ
อืม
เออ
ไม่มีละ
อ้าว
ยกเลิกการขายไปแล้วเป็นไปได้ว่าเราได้ของที่แบบสต็อกเก่า
สต็อกสุดท้าย last one
ผมก็เลยสั่งอันใหม่มาเลย ร้านเดิม
แพงขึ้นไหม
แพงขึ้นกว่าเดิมประมาณ200-300อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องเลยมาละ
อันนี้คืนได้ไหม
ไม่ได้แล้วเพราะหมดประกันอีกแล้วเหมือนกัน
อันนี้อีกแล้ว
แต่ว่าเรายังไม่แกะนะเรามาแกะพร้อมกันในคลิปนี้เลยเนี่ย
นี่นะครับเราจะแกะ กล่องโดยใช้
แบงค์พัน
บัตรซิ่งที่อยู่ในกระเป๋าตังค์ผมนะครับ
เฮ้ย
บัตรซิ่งบายดมเราทำเองนะครับเป็นอุปกรณ์ อเนกประสงค์มีที่เปิดกระป๋องมีประแจอันนี้เราก็
มีไขควง
กรีด พัสดุได้เลยนะครับ
เสียวศอกเด้
ชี้ใจแม่งเลย
อุ้ยโห ดูนะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้นะเฮ้ย
ปิกาจูก็แสนโวลต์นะ
ก็นอนอ่ะ
อันนี้ก็ประมาณน้องๆปิกาจูอะ เฮ้ยดับ อ้าว
เฮ้ย
<laughs>